สรุปแล้วรูปแบบองค์กรพิเศษดูแลบริหารรถไฟไฮสปีด ให้จัดตั้งบริษัทมาดูแลบริหารจัดการรถไฟไฮสปีด กรมรางกำกับดูแล รฟท.สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ชงคมนาคมปีนี้จัดตั้งได้ปี หกแปด รับเปิดเฟสแรกปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel48 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดนะครับ ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เกี่ยวกับการจัดรูปแบบองค์กรพิเศษดูแลบริหารรถไฟไฮสปีด ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ จัดตั้งบริษัทมาดูแลมาบริหาร กรมรางกำกับดูแลรฟท.สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ชงครม.ปีนี้จัดตั้งเปิดเฟสแรกปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่า กรมการขนส่งทางรางได้จัดประชุมสัมมนาครั้งที่สอง โครงการศึกษาแนวทาง การจัดตั้งองค์กรพิเศษ เพื่อกำกับการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด โดยกำหนดให้เป็นองค์กรอิสระจากการกำกับกิจการของการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.มีโครงสร้างองค์กรที่มีความคล่องตัว และเหมาะสมสำหรับดำเนินกิจการระบบรถไฟความเร็วสูง รวมทั้งกำหนดมาตรการหรือแนวทางในการสนับสนุนทั้งด้านบุคลากรและงบประมาณ โดยไม่เป็นภาระผูกพันต่องบประมาณของรัฐ สามารถวางแผนและควบคุมให้โครงการสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพและบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะครับท่านผู้ชม จากการศึกษาองค์กรรถไฟความเร็วสูงในต่างประเทศ โดยทั่วไปแบ่งความรับผิดชอบเป็นสามส่วนดังนี้นะครับ หนึ่ง การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ประกอบด้วย การก่อสร้างรถไฟ สถานีรถไฟ ระบบอนัตสัญญาณ และระบบสื่อสารโทรคมนาคม รวมถึงรับผิดชอบภาระทางการเงินในการก่อสร้าง และเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐาน สอง บริหารจัดการและบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐาน ประกอบด้วย การบริหารจัดการและบำรุงรักษาทางรถไฟ สถานีรถไฟ ระบบอนัตสัญญาณ และระบบสื่อสารโทรคมนาคม รวมถึงจัดตารางการเดินรถ สาม การเดินรถประกอบด้วย การจัดการรถจักรล้อเลื่อน การบำรุงรักษารถจักรล้อเลื่อน การให้บริการเดินรถ การจำหน่ายตั๋ว และทำการตลาดนะครับท่านผู้ชม รูปแบบที่เหมาะสมคือแยกเป็นหน่วยงานที่ดูแลการก่อสร้าง กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่บริหารจัดการและบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐาน และเดินรถโดยมีรูปแบบโครงสร้างรายละเอียดดังนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง หน่วยงานที่กำกับดูแลได้แก่ ขอรอ สอง หน่วยงานที่รับผิดชอบในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และขอรับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐ ได้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.โดยรับหน้าที่ก่อสร้างและเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ สาม หน่วยงานที่รับผิดชอบภารกิจการบริหารจัดการ บำรุงรักษา และให้บริการเดินรถ แสวงหารายได้เพื่อเลี้ยงตัวเอง ให้จัดตั้งเป็นบริษัทจำกัด ในสังกัดกระทรวงคมนาคม สามารถปรับเป็นบริษัทมหาชนได้ในอนาคต หน่วยงานมีขอบเขตหน้าที่และแนวทางดำเนินกิจการ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ได้รับสิทธิในการใช้โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐสร้างขึ้น ทั้งโครงการที่กำลังพัฒนาและโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สอง ดำเนินกิจการได้ทั้งในรูปแบบเดินรถเอง จ้างเดินรถ หรือใช้สิทธิเอกชนเดินรถในรูปแบบร่วมลงทุน พี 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 นะครับ สาม ดำเนินธุรกิจได้เอง หรือร่วมทุนกับภาคเอกชน เพื่อจัดตั้งบริษัท จ้างเอกชนดำเนินการ หรือให้สิทธิหรือสัมปทานแก่เอกชนนะครับท่านผู้ชม มีจุดเด่นคือ หนึ่ง มีความคล่องตัว สอง มีความยืดหยุ่นรองรับการพัฒนาในอนาคต สาม ปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ สี่ สามารถควบคุมนโยบายของภาครัฐ และ ห้า เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบรางนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้จะเร่งสรุปผลศึกษาภายในปี สอง ห้าหกเจ็ด นำเสนอกระทรวงคมนาคม รวมทั้งครม.เพื่อจัดตั้งองค์กรได้ภายในปีพ.ศ. สองห้าหกแปด รองรับการเปิดบริการรถไฟไฮสปีดไทยจีนเฟสแรก ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดหนึ่ง ตามแผนงานที่วางไว้นะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณข่าวสารจากทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุด เกี่ยวกับองค์กรการบริหารการศึกษาการบำรุงรักษาของโครงการ หรือทางรถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ